เจาะลึกเงินสะสม เงินออม หรือว่ากับดัก 5 เงื่อนไขที่ต้องรู้ก่อนนำไปใช้ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้บริหารท้องถิ่น และก็สอบต.ทุกคนครับ เงินสะสมเนี่ยมันก็คือเงินคงเหลือสุทธิจากปีงบประมาณก่อนๆที่สะสมไว้ เปรียบเสมือนกับเงินออมฉุกเฉินของอบต. การนำเงินส่วนนี้มาใช้เนี่ยมันมี 2 เส้นทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คือเส้นทางปกติและก็เส้นทางข้อยกเว้น ซึ่งความเข้าใจผิดของ 2 เส้นทางนี้คือกับดักที่อันตรายที่สุด โดยเฉพาะในช่วงท้ายวาระก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครับ เส้นทางที่ 1 หรือที่เรียกว่าเส้นทางปกติ นี่ก็คือเส้นทางหลัก และก็เป็นเส้นทางที่ใช้สำหรับโครงการส่วนใหญ่ครับ การใช้จ่ายเงินสะสมในเส้นทางนี้ต้องได้รับอนุมัติจากสภาอบต.ก่อนเสมอนะครับ และก็โครงการนี้ต้องผ่านเงื่อนไข 5 สำคัญดังต่อไปนี้ครับ เงื่อนไขที่ 1 ต้องได้รับอนุมัติจากสภาเท่านั้น ฝ่ายบริหารเนี่ยต้องจัดทำรายการรายละเอียดโครงการเสนอต่อสภานะครับ เพื่อให้สภาอนุมัติลงมติจึงจะดำเนินการได้ ยกตัวอย่างเช่น ท่านต้องการสร้างระบบประปาหมู่บ้านในมูลค่า 3 ล้านบาท โดยใช้เงินสะสม ท่านก็ต้องเสนอเรื่องเข้าสภาเพื่อให้สภาเห็นชอบและอนุมัติโครงการดังกล่าวก่อนครับ เงื่อนไขที่ 2 ต้องเป็นกิจการในอำนาจหน้าที่ของอบต.นะครับ โครงการที่ท่านจะทำเนี่ยมันต้องอยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของอบต.ดูจากตรงไหนล่ะนิติกรโย่ง ก็พรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลปี 37 และที่แก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดปี 62 นะครับ เขาก็จะระบุอำนาจและหน้าที่ของอบต.ไว้ว่าอบต.มีอำนาจทำอะไรได้บ้าง อะไรที่ไม่ใช่อำนาจของอบต.ยกตัวอย่างเช่น โครงการสร้างถนนขุดคลองระบายน้ำจัดการขยะเป็นกิจการที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของอบต.ทั้งสิ้นครับ เงื่อนไขที่ 3 ต้องแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยตรง เนี่ยคือหัวใจสำคัญนะครับ เงินสะสมเนี่ยมีไว้เพื่อแก้ไขปัญหาที่จำเป็นจริงๆ ที่ไม่ใช่โครงการเพื่อความสวยงามหรือว่าแฝงการหาเสียงครับ ยกตัวอย่างเช่น การใช้จ่ายเงินสะสมเพื่อสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งใหม่ แก้ไขปัญหาที่นักเรียนไม่มีที่เรียนครับ นักเรียนมันเยอะ เด็กน้อยมันเยอะ มันก็ขยายตัวขึ้น ขยายตัวขึ้น ตัวอาคารตัวห้องเรียนมันเล็กเกินไป แบบนี้ก็อาจจะทำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งใหม่ แต่การใช้เงินสะสมเพื่อลานประติมากรรมประจำตำบลเนี่ยทำไม่ได้นะครับ เพราะไม่ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับ เงื่อนไขที่ 4 ต้องเป็นโครงการที่ไม่สามารถรอตั้งงบประมาณแบบปกติได้ทันครับ หากปัญหานั้นสามารถคาดการณ์และวางแผนล่วงหน้าได้ แบบนี้ควรตั้งงบประมาณในปีถัดไปนะครับ ตัวอย่างเช่น สะพานเดิมเนี่ยผุพังจนถนนใกล้ถล่มและอาจจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านที่สัญจรรถไปมา แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนรอไม่ได้ แบบนี้ขอใช้เงินสะสมได้ครับ เงื่อนไขที่ 5 ต้องไม่สร้างภาระทางด้านการคลังและก็บุคลากรในระยะยาว โครงการที่จะทำนะครับ ควรเป็นลักษณะการจ่ายเงินแบบครั้งเดียว หรือมีค่าบำรุงในอนาคตแบบต่ำๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การจ่ายเงินสะสมเพื่อซื้อรถกระเช้าไฟฟ้า เพื่อซ่อมไฟฟ้าส่องสว่างแบบนี้ทำได้นะครับ แต่การจ่ายเงินสะสมเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ยต้องจ้างเจ้าหน้าที่ดูแล และมีค่าใช้จ่ายประจำสูงแบบนี้อาจทำไม่ได้นะครับ เส้นทางที่ 2 ก็คือเส้นทางยกเว้นสำหรับกรณีฉุกเฉินหรือบรรเทาสาธารณภัย ในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือเกิดสาธารณภัย ระเบียบเนี่ยได้ให้อำนาจนายกอบต.ในฐานะผู้ปกครองสูงสุดของอบต.สามารถอนุมัติให้ใช้จ่ายเงินสะสมได้ก่อน เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ทันท่วงทีต้องมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ 2.1 สถานการณ์ใดบ้างที่เข้าข่ายเป็นเส้นทางยกเว้น ต้องเป็นสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันและส่งผลกระทบในวงกว้างครับ ยกตัวอย่างเช่น อุทกภัย พวกน้ำท่วม วาตภัยก็คือพายุ อัคคีภัยก็คือไฟไหม้ ภัยแล้งที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงหรือว่าโรคระบาดครับ 2.2 ขั้นตอนปฏิบัติที่ถูกต้อง เมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นนะครับ นายกอบต.เนี่ยสามารถอนุมัติจ่ายขาดเงินสะสม เพื่อจัดซื้อสิ่งของหรือจ้างเหมาที่จำเป็นในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน แต่มีเงื่อนไขสำคัญคือต้องรายงานให้สภาทราบในคราวประชุมครั้งต่อไป ก็คือทำไปก่อน พอถึงมีการประชุมครั้งต่อไปก็ค่อยให้รายงานสภาทราบครับ ยกตัวอย่างเช่น เกิดพายุพัดบ้านเรือนของประชาชนเสียหายเป็นจำนวนมาก ท่านในฐานะนายกก็สามารถอนุมัติให้ใช้เงินสะสม เพื่อจัดซื้อสังกะสีและวัสดุซ่อมแซมที่จำเป็น ย้ำว่าเฉพาะจำเป็นนะครับ ไปมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยได้เลย แล้วจึงนำรายการรายละเอียดค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปรายงานให้สภาทราบในการประชุมครั้งถัดไปครับ เกิดภัยแล้งอย่างรุนแรง ท่านก็สามารถอนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมเพื่อจ้างเหมาขุดสระเจาะบาดาลเฉพาะหน้า หรือจัดซื้อน้ำแจกจ่ายให้กับประชาชนไว้ได้ใช้ก่อน แล้วจึงรายงานสภาทราบในลำดับต่อไป ตรงนี้สำคัญครับกับดักที่อันตรายที่สุดในช่วงท้ายวาระ การตีความเส้นทางข้อยกเว้นผิด ระวังดีๆนะครับ ความเสี่ยงสูงที่สุดในท้ายวาระใกล้จะหมดวาระเนี่ยคือการที่ผู้บริหารเนี่ยอาจพยายามนำปัญหาที่มีอยู่เดิมๆมาตีความว่าเป็นกรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วน เพื่อจะได้ใช้อำนาจของตนอนุมัติโครงการโดยไม่ต้องผ่านสภา ระวังติดคุกนะครับคำถามที่สำคัญเพื่อแยกแยะ ปัญหานี้ภัยเนี้ยกระทันหัน หรือเป็นปัญหาที่มีอยู่แล้วจากเดิม ฟังดีๆนะครับ ยกตัวอย่างการตีความที่ผิด รถเก็บขยะของอบต.เนี่ยมีสภาพเก่า และก็ชำรุดบ่อยเหลือเกิน ท่านจึงประกาศว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนที่รอไม่ได้ แล้วใช้อำนาจของนายกอนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมเพื่อซื้อรถคันใหม่ โดยอ้างว่าเข้าเหตุยกเว้นจำเป็นเร่งด่วนต้องแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านไง การกระทำเช่นนี้ การกระทำแบบนี้นะครับถือว่าเป็นความผิดนะครับ เพราะรถเก่าเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ท่านทราบอยู่แล้ว และท่านสามารถวางแผนตั้งงบประมาณปกติได้ ไม่ใช่สาธารณภัยที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันครับ บทสรุปส่งท้ายสำหรับนิติกรโย่งในช่วงท้ายวาระของท่านนายกเนี่ยขอให้ท่านยึดหลักเส้นทางปกติ นั่นก็คือต้องผ่านสภานะครับ เป็นหลักในการพิจารณาโครงการเสมอ การใช้เส้นทางยกเว้น หรือข้อยกเว้นอ้างว่าจำเป็นเร่งด่วนนู่นนั่นนี่นั้น ต้องมั่นใจว่าเป็นกรณีที่เป็นสาธารณภัยที่เกิดขึ้นจริง และเร่งด่วนกระทันหันที่ชัดเจนสุดๆ เพื่อป้องกันการถูกตรวจสอบและร้องเรียนเรื่องปัญหาทางด้านการเมืองได้ครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ได้พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมโย่งนิติกรครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ